สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้ว ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์ในสมัยรัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน แบบปกติเลยนะครับ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องผลิตผิดพลาดแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะเป็นปีพศอะไรนั้นก็คอยรับชมนะครับ ซึ่งเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีพศนี้นะครับ ผมเปิดรับตลอดนะครับ แล้วก็เคยประกาศรับซื้อทำคลิปเรื่อยมาตลอดนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาทำซ้ำอีกทีนะครับเพื่ออาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายคนหลายท่านที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาย้ำอีกทีก็แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ สูงสุดนะครับ ด้านหน้าที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอ ก็คือปีพศที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ ปีพศนี้ก็จะเป็นแบบพระเสเล็กสีทองเหลืองนะครับ แต่ว่าถ้าดูแค่ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น ก็จะไม่รู้แน่นอนว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ เพราะว่าตัวเลขบอกปีพศที่ผลิตนั้น จะอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ตอนนี้ให้ดูทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ผมรับซื้อนะครับ หากใครมีถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่าใครมีนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคานะครับ แล้วก็มีเพียงแค่ปีพศนี้นะครับที่มีราคานะครับสำหรับเหรียญห้าสิบ สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ รับทุกสภาพนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สามหมื่น บาทเลยนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ แต่ว่าจะเก่าจะใหม่ขายได้แน่นอนนะครับ ผมรับซื้อทุกสภาพนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ฝากหน่อยนะครับ หากใครมีต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ